ลุงจ๋าสวัสดีครับผมเดี๋ยวตั๊กขอคุยด้วยหน่อยนะครับผมเดี๋ยวไปตรงร่มๆกันดีกว่านะครับ
เออ
คุณลุงมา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 ชื่ออะไรครับคุณลุงจ๋า
เจริญ
อะไรนะครับ
เจริญเจริญ
ชื่อลุงเจริญใช่ไหมครับผม
เจริญ เออ
แล้วลุงก็ ทำงานแบบนี้แหละครับผม
เออหากินของเก่าเรื่อยๆเรื่อยๆเลยล่ะ
ได้วันละกี่บาทครับคุณลุงจ๋า
ได้วันละ50 บาทมั้งละ
50 บาทเองแหละครับ
50บาท เออ
ลุงทำมากี่ปีแล้วครับคุณลุงจ๋า
อุ้ยหลายปีจำไม่ได้แล้วนะลุง
ลุงทำงานเสร็จแล้วหรือยังครับวันนี้
เนี่ยเสร็จแล้วจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วเลยฮะอ๋อ
<laughs>
พอดีเลยครับคุณลุงจ๋า
ฮะ
ตั๊กเองก็คือว่าขาดนายแบบอยู่อะฮะ
เออฮะ
เดี๋ยวคุณลุงช่วยมาเป็นนายแบบให้กับผมหน่อยจะได้ไหมครับ
ไอ้ไอ้
ได้ไหมครับเดี๋ยวตั๊กขอเวลาแค่แป๊บเดียวเอง
ทางไหนทางนี้ก็ได้ เออ
นะ2 ชั่วโมง
ทางนี้นะ เออ
2 ชั่วโมงก็คือว่าตั๊กเนี่ยจะไปถ่ายงานในฟาร์มจระเข้
อ่า โอ้
แต่ว่าขาดนายแบบอยู่ไงครับคุณลุงจ๋า
เอออืม
แล้วตั๊กก็คือว่าจะให้เงินกับคุณลุงเนี่ย 2,000 บาทเลย
เออ
นะมาเป็นนายแบบให้กับผมหน่อย
ไอ้ ไอ้ยังแบบไปตรงนี้นะ
ฮะ
จะเข้าฟาร์มไม่ได้เพราะมันมีฟาร์มต้องเอ๊ะ
ไม่มีแมสใช่ไหมครับผม
ไม่มี
ตั๊กมีแมสให้กับคุณลุง
เออ
ตั๊กมีแมสให้กับคุณลุงเลยลุงแค่เดินอย่างเดียว
เออ
ยิ้มโพสท่าเท่ๆ
เออ อืม
แล้วลุงรับเงินไปเลย 2,000 บาทนะ
เออ เออ
โอเคไหมครับ นี่ครับ
เออ
ลุงจ๋า
เออ
2,000 บาทนะ
ไอ้จะไอ้
เป็นนายแบบให้กับผมหน่อย ลุงเจริญ
อืม
แมสครับผม
อืมอืม
ไม่เอี่ยมนะครับลุงลุงต้องใส่แมสด้วยนะครับเดี๋ยวนี้
อืม อืม
เขาต้องใส่แมสกันแล้วนะ ลุงมีแมสแล้วนะครับ
อืม
หล่อละหล่อละโอเค
อืม
นี่ลุงจ๋า
เชียงใหม่เหรอ
นี่เลยครับคุณลุงให้ลุงทั้งหมดเลยครับผมนี่นะชุดหล่อๆเท่ๆเลยนะครับลุง
โอ้ขอบคุณ
โอ้โหลุงเป็นยังไงล่ะ
โอ้เจ๋วเลย
ลุงครับเป็นยังไงล่ะลุงนี่
อืม อืม
กางเกงตัวใหม่เลยนะครับอันนี้เป็นเสื้อฮาวายครับลุงนี่
อืม
เท่เลยอ่ะลุงเอ้ย ถ้าเกิดว่าลุงอ่ะเป็นนายแบบจริงๆอ่ะ
อืม
ห้ามทิ้งหนูนะ
เออไม่ <laughs>
ถ้าเกิดมีใครมาติดต่อให้ลุงไปถ่ายแบบไปเล่นหนังอ่ะ
เอาแล้ว
ห้ามทิ้งหนูนะ
เออ
นะ
เออ
รอเลยเนี่ย โอเค
อืม
เน่เน่เน่ <laughs> โอ้ยชุดเท่แล้วโอเคลุง
เดี๋ยว อืม
โอเค
เดี๋ยว
แมสพร้อม ชุดพร้อมรองเท้าครับลุงใส่กันก่อนใส่กันก่อน โอเคไม่รอช้าไปถ่ายแบบกันดีกว่าไป
เอ้ยลุย
It's calling me like the rainbow, It's calling me. Like the rainbow, the rainbow. It's calling me. Oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me. Oh, like the rainbow, the rainbow.